ดูดูหุ่นครับดูหุ่นโอ้โห
โอ้โหน้ำหนักพิกัดปล่อยนะครับคุณโอ
แบกกันเยอะเลยนะครับคุณ
ครับในอดีตนะครับมวยคู่นี้ไม่มีการชั่งน้ำหนักครับปล่อยพิกัดชกกันครับ โดยมีรางวัลพิเศษนะครับคุณโอข้างละ หนึ่งแสน บาทครับใครชนะจะได้รับรางวัล สองแสน บาทครับยกที่หนึ่งครับคุณผู้ชม หลักหายตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่า ต่อยสม่ำเสมอเดินหน้าคู่ลุงเสือครับลุงเสือครับอดีตมวย ดังในยุคก่อนครับที่ภาคใต้ครับโอ้โห
ลุงเสือไม่กลัวนะครับตีหน้ายักษ์รอเหมือนกันดูดูเสือตีหน้ายักษ์รอเลย
ห่างหายไปนานครับ ก็ดูชั้นเชิงก่อนครับยังไม่ออกอาวุธครับหลักหายก็
ครับ
ย่างสามขุมครับ ยกแรกครับสายตาคุณผู้ชมครับ
โอ้โหศอก
ประมาณ เกือบ แปดพัน นะคุณโอ
ครับ
จับต้องที่คู่นี้นะครับบนเวที แน่ กางเกงปักสวยมากครับของคุณเสือ
ครับ
มวยสยาม หนังสือมวยสยามครับ
ครับ
เอาใจครับต้นสังกัดนะครับ ยกแรกครับลุงเสือยังไม่ออกอาวุธแต่ว่ายังค้ำเพราะว่าใช้ช่วงยาวกว่า
ครับโอ้โห
อ้าวโหเริ่มแข้งซ้ายเริ่มออกทักทายหลักหายเป็นยังไง หลักหายจะเดินหน้าอ่า ลุงเสือ ค้ำค้ำครับได้ใหญ่ครับ
ได้ใหญ่นะครับได้ใหญ่ค้ำ
แหมถ้าฝรั่งไม่เห็นครับคู่นี้ต่อยกันได้ไงแต่ว่าต่อยกันได้ครับ หลักหาย
อื้อหือ
นักชกมนุษย์ต่างดาว ครับโด่งดังมากๆครับเมื่อยุคสิบปีที่แล้วสำหรับหลักหายครับโด่งดังมา
ครับ
กับศึกวันทรงชัยครับจากการจัดของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับวันนี้ แฟนมวยทั่วประเทศครับได้ดูเป็นขวัญตาครับ หลังๆนี่หลักหายปราบมวยดังๆเก่งมาเยอะนะขนาด เซียนมวยล็อกสาวอย่างคุณจิมมี่ไฟแรง
ครับ
ยังเรียบร้อยมาแล้วนะครับ วันนี้ลุงเสือจะเป็นเหยื่อ รายต่อไปหรือไม่ครับอีกไม่เกิน
เป็นเหยื่อหรือว่าจะเป็นคนปราบหลักหายก็ต้องรอชมนะ
ครับ มีสองอย่างจะเป็นคนปราบหรือเป็นเหยื่อรายต่อไปแหมลุงเสือเตะขาลูกนี้
โอ้โหลูกลูกเตะ
หลักหายโดนเข้าไปถึงกับออกอาการนิดนึงนะ
ครับ
ยังไงคุณโอตื่นเต้นไหมตอนนี้
ผมดู
เกมการชกตอนนี้
ดูหลักหายดีกว่านะครับ
โอ้โห
สด มีความสดจริง
เดินไปเรื่อยครับหลักหาย
ลุงลุงเสือนี่แกอาศัยนิ่งเข้าสู้นะครับ
ครับ
ได้ลูกใหญ่นิ่ง อื้อหือเน้นลูกนี้
สาดซ้ายหลักหายไม่ยอมครับ ต่อยซ้ายสวนคืนเกมเบียดกันมากครับคู่ขี้กันมากครับหลักหายเดินเบียดครับลุงเสือ
อื้อหือมีลูกเข่านะครับ
เข่านะครับเมื่อกี้โอ้โห
เข่าอีกแล้วครับ
ยัดไส้ครับแทงยัดไส้ลูกนี้สวยงามมากครับแทงขวาครับโอ้โห จากเป็นนักข่าวเตะซ้ายครับวันนี้ขึ้นเวทีเตะซ้ายสวยๆหลักหายเป็นยังไง
โอ้โหมี อื้อหือ
หลักหายโดนแข้งซ้ายลูกเสือ
อื้อหือ
ลุงเสือได้ใจครับแต่ว่าอย่าเร่งเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยนาน หมดแรงมานี่อาจจะโดนLukHaiขย้ำได้นะ แม่เกมตื่นเต้นเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ เสือจากมวยสยามครับ อินซีสอขวัญเรียงนะครับ ต้องขอบคุณครับ ชมรมครับมวยสยามภาคใต้ครับที่จัดศึกวันโล่เงินเมืองระนองเกิดขึ้นเมื่อวันที่พฤหัสที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เองนะครับคุณโอ
ครับ
ครั้งนี้ต้องยอมรับว่า
อือหือ
หมดยกก่อนครับ แหม
แต่ดูยกแรกแล้ว
ข้างล่างเวทีนะครับที่มุมก็จะเห็นผู้สื่อข่าวจากกองบกมวยสยามครับคุณ
คุณปู้ปีทองนะครับ
คุณทองและก็คุณอ้นสุมิลาครับนักข่าวรุ่นพี่ของเราตามไปทำข่าวด้วยนะครับซึ่งบรรยากาศภาพ ภาพนิ่งครับก็ติดตามได้ที่ เอ็ม ซี มวยสยามนะครับรายวันและรายสัปดาห์ครับ ยกที่สองครับ
แต่ยกแรกดูแล้วลุงลุงเสือได้นะครับดูนะครับดูดูน่าจะนำนะครับดูคะแนนให้จะนำครับ
ออกอาวุธโอ้โหเตะซ้ายนะ มีศอกครับทัดมาลาสกัดLukHaiครับLukHaiเดินอย่างเดียวครับไม่สนครับ เป็นยังไงลุงเสือจะต้านไหวหรือไม่
ตัวเล็กก็ต้องเดินบี้ติดนะครับ โอ้โห
ลุงเสือเตะซ้ายสวนLukHaiไม่สนครับเบียดมามนุษย์ต่างต่างดาว
อือหือ
พยักหน้าสู้อีกเตะซ้ายขึ้น
อือหือ
ลุงเสือได้ใจ แต่ว่าเริ่มเป่าปากแล้ว
เริ่มเป่าแล้วครับเริ่มแล้ว ตามวัยนะครับห้าสิบเอ็ดปีออกมาชกมวยอย่างนี้นี่
ตามไว้ LukHai นะคุณโอ
ครับ
ตัวเยอะตัวใหญ่เยอะนะตัวใหญ่กว่าเยอะ
ครับ แต่ว่าอายุนะครับสำคัญนะครับว่า
ใช่
เรารออายุแค่คนอายุสามสิบกว่าเนี่ยไปชกลองไปลงลงนวมซ้อมนะครับ
มีผลครับมีผลครับคุณโอครับตอน
สามสามนาทีต่อยกนี่โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะครับชกมวย
ง่ายๆครับง่ายๆ นี่ก็คือเกมกีฬาครับถ้าไม่ฟิตนะครับก็
ไม่ฟิตนี่ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ครับนี่ลุงเสือขึ้นไปชกได้ครั้งนี้เพราะว่ามีการเตรียมตัวการฟิตซ้อมที่ดี
ฟิตเต็ม ครับผม
ก็เย็บซ้ายครับเย็บซ้ายครับทำลายจังหวะ
เนี่ยยกนี้ก็ดูลุงเสือน่าจะได้นะครับยกสองนี่ครับ
เตะซ้ายอีกครับนี่LukHai ออกอาการเลยนะคุณโอนี่ไง
ใช่ครับอือหือ
ทนได้ทนได้ไหม โอ้โหหลักหายทนเหลือเกินครับทนทายาทโดนหมัดขวาอีก
นี่ครับอือหือ
ลุงเสือครับโชว์สวย
ยกหนึ่งยกสองนี่โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ
ยกสองครับลุงเสือยังใช้ได้ครับ
แต่ดูอาการเป่าปากเนี่ยผมเป็นห่วงตรงนี้แหละครับ
เป็นห่วงเหมือนกันครับ
ครับ แต่ถ้าสมัยสดๆที่ผมว่าชนะขาดแน่นะลุงเสือ
หลักหายเริ่มเดินเดินเร็วโอ้โหครับ
แต่ตอนนี้ดูเลอะดูอาการเริ่มเป่าปากครับเนี่ยแยกเขี้ยวแล้วนะครับ
แยกเขียวด้วยครับ
อือหือ
LukHai เริ่มเดินได้ครับได้คืออาจจะยังไม่ได้ชนะอะไรแต่ว่าอาการไงครับ
ใช่ครับ อาการใช่ครับ ความสดนี่ได้เปรียบจริงๆนะครับ อือหือเริ่มเริ่มออกแล้วครับLukHaiเริ่มออกหมัด เข้าเป้าครับอือหือ
อืม
นี่ครับเริ่ม สาวหมัดแล้วครับ เบียดติดโอ้โห
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าลุงเสือสู้ อาศัยความใหญ่ครับคอยเก็บอาวุธสวนคืน
นะครับ อือหือคอยคอยดักนะครับ
ดักแทงขวาครับลูกนี้ใช้ได้ไหมคุณโอ
ครับ
สวยงามครับ LukHai เดินไม่หยุดครับต่อยท้องตีท้องไปครับเพราะว่าตัวเล็กครับต้อง
อือหือ
ทำเป้าใหญ่ไว้ก่อน
ตัวเล็กอาศัยนะครับอาศัยความสดนะครับบดอย่างเดียวนะครับ
นะ แหมเกมสนุกมากครับตอนนี้คุณผู้ชม
อือหือ ดูนะครับอือหือ
หมัดอัปอัปคัดขวาลูกนี้ลุงเสือทำได้ดีแต่กด LukHai ไม่อยู่ LukHai เดินต่อเนื่อง
เอาไม่อยู่ครับอือหือ
แทง โอ้โหเสียงเชียร์จากคุณผู้ชมครับ
โอ้โหปลายยกนี่ คะแนนยกนี้กลับมาสูสีนะครับปลายยกนี้ดู
สูสีครับตอนนี้
อือหือ
แหม
อือหือ
ลุงเสือสวนเตะซ้ายขึ้น
อือหือแต่อีกครับอือหือ
เตะซ้ายลูกนี้ LukHai ทนได้ครับ
อือหือแย่แย่
แหม อาวุธนี่ลุงเสือไม่แพ้เลยอาการมวยเริ่มถอยตัวเอง
แต่อาการเริ่มออกครับครับ ดูน้ำหนักหมัดก็เริ่มเบาลงนะครับดูกันจิ้มหมัด
โอ้ LukHai เริ่มแรงครับยกสามครับ
มาดูยกที่สามนะครับจะเป็นยังไงนะครับ หายเดินอือหือเข่าลูกนี้ครับ อือ
ยกที่สามครับ LukHai นักชกพันเตี้ยที่สุดในโลกนะครับ
ก็ต้องลงทุนเดินแล้วครับตัว
ลงทุนนะครับอยู่วงนอกนี่เป็นรองยังเห็นได้ชัดนะฮะ
เป็นรองแน่ๆครับ
ลุงเสือดักแทง
อือหือ
อยู่กับเชือกครับได้เปรียบ
วันนี้จิ้มเป้าใหญ่นะครับ LukHai เน้นโอ้โห
เตะสายลูกนี้ สวยครับ
สังเกตนะครับนี่เน้นเป้าใหญ่ตลอดเลยนะครับโอ้โห
หลัก เป้าใหญ่ LukHai นี่ปักกางเกงว่าเอเลี่ยนนะครับมนุษย์ต่างดาวโอ้โหลุยหนักครับตอนนี้ชุดนี้
อือหือ เอเลี่ยน
เดินต่อยไม่หยุด
เน้นเน้นลำตัวอย่างเดียวนะครับดูสังเกตดูครับโอ้โห
ลุงเสือลุงเสือโดน
สวนไม่ถูกแล้วครับ อือหือลำตัว
อือ
โดนลำตัวเนี่ยมากๆอาการเริ่มโอ้โหครับมีเข่า
แม่ โอ้โห ขำครับคุณครับคุณโอ
ค้ำอือหือ
แหมต่อยขวาลูกนี้ LukHai หยุด หยุดไหมไม่หยุด
ไม่อยู่ครับเน้นลำตัวโอ้โหสลับล่างสลับบนเลยนะครับ
โอ้โห เดินเร็วจริงๆยอมรับในท่าหัวจิตหัวใจของ
ครับ
LukHai มากๆเลยนะครับที่แบบขนาดโดนเยอะๆยังไม่หยุดเดินสาวหมัดโอ้โหอุตลุดแล้วตอนนี้ลุงเสือโดน
อือหือ ดูนะครับสาวอือหือ ลุงเสือก็อึดนะครับดูโดนออกอาการแต่ว่าไม่ลงนะครับดูนะครับ
อึดเหมือนกันโอ้โหแลกกัน LukHai
อือหือ อือหือ
มนุษย์ต่างดาวโอ้โห
โอ้ยโอ้โหศอกครับอือหือ
ลุงเสือสวนตัดศอกลูกนี้ LukHai ไม่ยอมต่อยซ้าย
หายสาวอย่างเดียวเลยครับ
สาวหมัด LukHai สาวหมัด
สาวเยอะลำตัว
ลุงเสือเอาไง
อือหือ
ลุงเสือช้าลงลุงเสือสวนขึ้น LukHai โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าต่อยน่ากลัวครับตอนนี้แม่
โหต้อง สังเกตดูครับแข้งลุง
เอาแล้วเร็วลุงเสือรับแล้วครับ
โอ้โห
รับแล้วครับรับแล้วโอ้โห
สังเกตแข้งลุงเสือเริ่มไม่ออกแล้วครับดูนะครับ
LukHai โอ้โหชุดนี้คุณโอ
ขาเริ่ม ชุด
เรียกว่าอะไรพายุนะครับเอาลุงเสือตอนนี้
ระดมหมัด
อาจจะไม่แรงครับแต่ว่า อาการมวย
มาครับแข้งมาแล้วครับโอ้โห
มาแล้วครับลุงเสือลุงเสือโดนอีก
ลำตัวครับโอ้โหมี
ลุงเสือโอ้โหฟันศอก
มีโต๊ะโอ้โหก็สู้เต็มที่แล้วนะครับ
แม่ LukHai อย่าโดนก็แล้วกัน
อือหืออือหืออือหือ
แม่ เป็นยังไงลุงเสือเป่าปากครับโอ้โห
เริ่มเป่าปากแล้วครับโอ้โห
ชุดนี้ครับ LukHai แม่
ชุดนี้
ต่อยซ้ายครับน่ากลัวจริงๆอาจจะไม่หนักครับแต่ว่าต่อยเรื่อยครับไม่หยุดครับต่อยไม่หยุด
ใช่ครับต่อยไม่หยุดจริงๆครับ
หายใจไม่ทันโอ้ลุงเสือช้าแล้วครับลูกนี้โดนท้องเต็มๆโอ้โห
นี่ครับเน้นลำตัวมาตลอดนะครับสังเกตดูนะครับ
LukHai ชุดนี้ทำได้สวยครับได้เปรียบทันทีครับลุงเสือยืนนิ่งนะครับ
มาครับ
รับครับรับ
รับ
เป็นพ่อบุญรับครับแต่ว่ายังมีโต้ครับ
ยังมีโต้นะครับมีโต้เข่านะครับ
ยืนด้วยหัวใจนะคุณโอ
ใช่ครับ
ยืนด้วยหัวใจครับพันแก่งครับ นักสู้เลือดนักสู้ครับ
โอ้ถ้าฟิต ถ้าฟิตไม่ถึงนี่ผมว่าไปไปนะครับ
โอ้โหไปได้ครับ แม่
อืม
ดุเดือดครับคู่นี้โอ้โหฟันยางหลุดเลยครับ
โอ้ยขายปัญญาแล้วครับลุงเสือหมดครับโอ้โห
หายใจไม่ทันลุงเสือลูกนี้ ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บแต่อาการมันเสีย
มันใช่ใช่ครับ
ขำขำแทงไหมแทงไม่ได้ LukHai เดินต่อยแล้ว แม้อะไรจะขนาดนั้นหลักหายมาเป็นพายุ
มาเป็นพายุเลยครับเดินตะลุย
ต่อยท้องลูกนี้ ลุงเสือช้าทันทีแทงกัดฟันเดินแทง
หยุดแล้วครับ แทงโอ้ยกไม่ขึ้นแล้วนะครับดูสังเกตโอ้โห
ลุงเสือทำสวยอ้าวโดนไหม โอ้โห
โอ้โห
ชุดนี้ยกนี้คุณโอ LukHai ครับ ได้ความสดนะครับเดินต่อยไม่หยุด
ใช่ครับ
ได้อาการมวยครับลุงเสือก็ รับเยอะครับตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ก็ตามวัยเลยนะครับสังเกตว่า
หมดยกนี้นะครับ
วัยนี่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับ
นี่แหละครับ ก็ธรรมชาติครับ
แต่แกยืนได้สามสี่ยกนี่
ยกที่สี่
ผมยอมรับเลยครับ
ถือว่าสนุกนะครับ
ครับต่อยเนี่ยครับโอ้โห LukHai มาเป็นชุดๆเลยครับยกสี่
LukHai นี่ดุจริงๆครับลุงเสือครับได้น้ำมาจะฟื้นหรือไม่
มีจิ้มมีเตะเอาแล้วครับมี
แข้งขวาเริ่มทำงาน
สาดแข้ง ครับ เนี่ยแต่โดนลำตัวนี่ออกรายการซูกิโอ้โหอันนี้ครับ
แหม LukHai เตะซ้ายลูกนี้ แหมแต่ยอมรับว่าใจสู้ครับ
ยอมใช่ครับผมมีศอกคืนนะครับ
บุกศอก ศอกลูกนี้
โอ้โห
LukHai ไปยังไงหลักหายโดนแล้วแหมเหมือนกันครับ
เน้นศอกโอ้โห โอ้โห
อยู่ได้เพราะเรื่องร่างกายแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ
ฟิตมากครับ LukHai ต้องยอมรับจริงๆ
อือหือ
โอ้ลุงเสือศอกทัดมาลาดักไปเรื่อยๆครับดักอีกแล้ว
ได้
LukHai โดน LukHai โดนแต่อยู่ได้
แต่ลุงเสือก็ฟิตไม่แพ้กันเลยนะครับดูนะครับโอ้โห LukHai ระดมเดินขนาดนี้
โอ้โห นี่แหละครับศิลปะมวยไทย
เอาแล้วครับเข่าครับ
มวยคู่แปลกครับ ถือว่า
อือหือ
ของดีจากรายการแวดวงกำปั้นมอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
อือหือ
ลุงเสือโดนแล้วครับอีกชูนิ้วลูกนี้ช้าแหม
โอ้โหโดนลำตัวอีกแล้วครับโอ้โห
LukHai ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าอาวุธนี่ต่อยไม่หยุดเตะไม่หยุดลุงเสือแทงลูกนี้สวยพลิกเกมได้หรือไม่ลุงเสือ
โอ้โห อือหือ อือหือ
แทงครับลูกนี้ ขวามาแทงขวามาแทง
ข้ามแทงนะครับ
เป็นยังไง LukHai หลักหายต่อย
อือหืออือหือ
LukHai หลักหายเจอลุงเสือสวนลูกนี้สวย
โหยกนี้อือหือ สวน อือหือเดี๋ยวโอ้โห
ลุงเสือลุงเสือกัดฟัน
กัดฟันเข่าเลยนะครับโอ้โหกัดฟันแทงเข่าครับแทงโอ้โห
แต่ ยืนแทงโอ้โหคุณโอ ดูเดือดมากครับลูกนี้เกมตื่นเต้นมากหลักหาย
โอ้โห แทง อือหือมีมีศอกครับ
โอ้ยพันยากระเด็นครับลูกนี้
ครับ
แน่
โอ้โห
ต้องตบมือให้ครับใน
หัวจิตหัวใจจริงๆนะครับอือหือ
หัวจิตหัวใจแลกกันสนุกดูเดือดมากครับยอมรับในท่านนักสู้ของลุงเสืออินทรีสอขนเรียงนะครับ
ดูด้วยวัยขนาดนี้นะครับ
ที่ วัยห้าสิบเอ็ดปีที่สู้กับนักชกพันแท้โอ้โห
ยัง ยืนสู้ได้ขนาดนี้โอ้โหดูครับ
LukHai ลุยไม่หยุดครับโอ้โหดูแล้วกันลุงเสือนี่อยู่ได้ด้วยหัวใจนะคุณโอ้แทงขวาลูกนี้หลักหายเป็นยังไง
ครับ แทงคืนมาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลุงเสือแทงขวาลูกนี้ LukHai ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวลุงเสือโดนรับแข้งซ้ายอีกโอ้โห
เริ่มหมดโอ้โห เริ่มหอบแล้วเป่าปากนะครับ
เป่าปากนะครับลูกนี้ เตะซ้ายหยุดสัน
อือหือ
หยุดหลักหายไม่อยู่หลักหายสวนคืนเออ
โอ้โห เริ่มมีแข้งมาแล้วครับหลักหายนะครับ
เออ
หลังจากสาวหมัดมานานนะสองสองยกสามยกอือหือ
นี่แฟนมวยนี่ทั้งสนามนี่เชียร์ตลอดนะครับไม่เคยหยุดครับเสียงกรี๊ดลั่นนะครับลุงเสือครับเอาใจช่วยลุงเสือครับเพราะว่าเป็นรองครับเพราะว่าอีกทั้งแฟนมวยนี่ภาคใต้นี่
อือหือ ครับ
เจ้าถิ่นด้วย
อืมใช่ครับ
ลุงเสือเป็นไงไล่แขนกดลงมาโอ้โหหลักหายรัดเอว
อืม
เอเลี่ยนครับหลักหายโอ้โหต้องยอมรับครับตัวเล็กนิดเดียวแข็งแกร่งมากเอาลุงเสือลูกนี้
โอ้โหไม่หมด เนี่ยเริ่มเริ่มมี แข้งนะครับ
หมดยกครับหมดยกที่สี่โอ้โห
สังเกตดูนะครับยกนี้หลักหายเริ่มมีแข้งมาแล้วนะครับ
มีแข้ง มีแข้ง
ตอนแรกนี่สาวหมัดเน้นลำตัวอย่างเดียวนะครับตอนนี้เริ่มเข้าเริ่มนี้ได้นะครับเพราะว่าอาการลุงเสือเริ่มออก
แต่ว่าต้องยอมรับว่าคู่นี้สนุกตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสี่ครับนี่ครับยกสุดท้ายครับคุณผู้ชมหลักหายได้เปรียบเยอะครับเพราะว่า
ครับโอ้โห
ไออาการมวย
ใช่ครับ
ลุงเสืออาจจะไม่เจ็บอะไรมากหรอกแต่ว่าหายใจไม่ทันสภาพร่างกายก็ตกเป็นรองเยอะครับตอนนี้
ครับ
ยืนได้เพราะหัวใจครับธาตุธาตุนักสู้ครับ
ถ้าใครลองไป สักยกหนึ่งนะครับสามนาทีครับลองไปมันจะรู้เลยนะครับว่าโหชกมวยนี่
รู้ครับ ง่ายๆครับ นี่ครับพอชนะแล้วหลักหายก็ มีสปิริตของนักกีฬาที่ดีครับก็ไม่อยากทำครับ
ครับก็เริ่มผ่อนลงนะครับ
ก็นี่ครับรู้เขารู้เรา เพราะว่า
คือ คู่นี้นะครับลุงเสือนี่ยกแรกผมให้เลยนะครับว่าได้จริงๆนะครับว่าแรงแกมีอยู่นะครับ
ชนะครับยกแรกดูแล้วชนะครับ
แต่ยกสองนี่สูสีนะครับคู่ขี้มายกสามยกสี่ครับโดนทิ้งขาดนะครับ
ครับ ก็อย่างว่านะครับตามสภาพร่างกายสังขาร
ครับตามตามวัยครับ ว่าหลักหายมันเน้นโอ้โหลำตัวกับ อย่างเดียวเลยนะครับจะให้จะหยุดให้ได้นะครับ
คือหยุดแกไม่ได้แก่งจริงๆครับ
ครับ
อยากทราบว่านักชกคนต่อไปครับจะหยุดหลักหายได้คือใครครับแต่ว่าตอนนี้
ใช่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ลุงเสือตกเป็นรองเยอะพอสมควรนะฮะ
ครับ
ต้องยอมรับในธาตุหัวจิตหัวใจของ ลุงเสือนะครับอินทรีสอขนเรียงนะครับ อีกทั้งยอมรับในเรื่องน้ำใจครับค่าตัวไฟนี้ที่ลุงเสือได้ประมาณ ห้าหมื่นมอบให้กับชมรมมวยสยามภาคใต้หมดทุกบาททุกสตางค์ครับเพื่อนำเงิน
ครับ ใช่ครับ
ไปให้ชมรมนี้ไป ซื้ออุปกรณ์สร้างสิ่งดีๆให้กับชมรมภาคใต้อีกต่อไป
ครับ
ต้องขอปรบมือและก็ ขอแสดงความชื่นชมถึง ความมีน้ำใจของลุงเสืออินทรีสอคำเลียงมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ
หลักหายก็ก้มลงกราบครับนี่คือสปิริตที่ดีๆจากรุ่นน้องสู่รุ่นพี่นะครับนี่ครับ
ครับ
วงการ Muay Thai ครับ น้องกอดพี่ครับขออภัยพี่ครับครบยกไม่มีปัญหาครับหลักหายจิตเมืองนนท์นะครับชนะคะแนนลุง